ด้วยราคาเฉลี่ยต่อเครื่องสูงถึง 1 ล้านบาท หาก จีที200 มีประสิทธิภาพในการตรวจจับวัตถุระเบิดได้จริง ก็คงคุ้มค่ากับงบประมาณกว่าพันล้านบาทที่เสียไป แต่หลังจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ตามคำสั่งของคณะรัฐมนตรี ที่สุดแล้ว นายกรัฐมนตรีจำต้องยอมรับว่า จีที200 ไม่มีความสามารถตามที่ผู้ผลิตกล่าวอ้าง ที่น่าตกใจ ประสิทธิภาพของมันน้อยกว่าการใช้สุนัขดมกลิ่นด้วยซ้ำ ก่อนหน้าที่จะมีการทดสอบเครื่อง กระแสข่าวว่า จีที200 ไม่สามารถใช้งานได้จริง เกิดจากสำนักข่าว BBC แกะเครื่องออกมาทดสอบ และพบว่ามันไม่ได้ทำงานด้วยหลักวิทยาศาสตร์ใดๆ แม้แต่การใช้ไฟฟ้าสถิตจากร่างกายมนุษย์ ขณะที่ในประเทศไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาชิกชมรมวิทยาศาสตร์ว่ากอในเว็บไซต์พันทิป ต่อยอดประเด็นนี้ต่อสาธารณชนนานกว่า 4 เดือนด้วยการนำเสนอข้อมูลด้านต่างๆจากนานาประเทศที่พิสูจน์ผลการทำงานของ จีที200 รวมถึงผลการเอ็กซเรย์เครื่องให้เห็นว่าภายในไม่มีส่วนประกอบใดที่ทำงานเชื่อมโยงกัน ขณะที่การ์ดแต่ละใบก็เป็นเพียงกระดาษแข็งปาติดกัน ซ้ำยังไม่มีหน่วยความจำเหมือนในบัตรประชาชน ความพยายามของคนกลุ่มนี้ทำให้คณะรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทดสอบ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎาก็ได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วย
ผมได้เครื่องจริงมาเครื่องหนึ่งแล้ว
จีที200เนี่ยนะคะ
ของจริงครับแต่ว่าเป็นได้มาจากท่านผู้ใหญ่ค่อนข้างมากฉันยังเปิดเผยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมอยากเห็นความสปิริตนะครับของวงการทหารไทย หรือแม้แต่กระทั่งรัฐบาลไทยว่า ช่วยเสียสละสักเครื่องที่ท่านมีได้ไหมมาผ่าพิสูจน์กัน อย่าให้ต้องถึงรอที่วันอย่างเอกชน หรือว่าแบบภาคประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยมาผ่าพิสูจน์โชว์ให้ดูเลย
ค่ะ
แม้ผลการทดสอบถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เที่ยงตรง เนื่องจากสภาพแวดล้อมในห้องทดสอบถูกควบคุมให้แตกต่างจากพื้นที่จริงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ก็มีผลมากพอให้นายกรัฐมนตรีสั่งระงับการจัดซื้อเพิ่มเติม พร้อมกำชับทุกหน่วยงานทบทวนการใช้งาน จีที200 อย่างไรก็ตาม กองทัพภายใต้การนำของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาปฏิเสธคำสั่งนี้โดยเกณฑ์เจ้าหน้าที่ที่เคยใช้ จีที200 มาร่วมแถลงข่าว เพื่อยืนยันว่ามันใช้งานได้จริง
มันทำงานเนี่ยได้เกณฑ์4ใน20เนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้ แต่ผมเอามาทำให้ประชาชนทั้งประเทศทราบว่าทำไมเขาถึงซื้อ โดยเอาประสบการณ์จากผู้ปฏิบัติเนี่ย มาเรียนให้ทราบว่าเขามีประสบการณ์อย่างไร แล้วเขาได้ผลอย่างไรมาเรียนให้ทราบแล้วจึงเป็นความต้องการแล้วจะเป็นการจัดซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นฉันต้องเชื่อทั้งสองคนครับ คำตอบคือท่านต้องเชื่อทั้งสองคนมันต่างกัน เขาพูดคนละเรื่องกัน เรื่องเดียวกันแต่คนละมุมมองกันครับ
กองทัพตกเป็นจำเลยสังคมว่ามีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตจัดซื้อเครื่องมือราคาแพงโดยไม่มีการทดสอบว่าใช้งานได้จริงหรือไม่โดยมติชนออนไลน์เปิดเผยว่าตั้งแต่ปี 2548 กองทัพบกเป็นหน่วยงานที่จัดซื้อ จีที200 มากที่สุดผ่านบริษัท AVA ZCOM ผู้นำเข้าแต่เพียงรายเดียวและชนะการประมูลโดยไม่มีคู่แข่งจากนั้นการจัดซื้อเพิ่มเติมมีขึ้นเป็นระยะจนปัจจุบันกองทัพมี จีที200 จำนวน 535 เครื่องราคาเครื่องละ 900,000 ถึง 1,200,000 บาท
ชุดนี้เราเริ่มขายมาประมาณ3ปี4ปีแล้วผมจำไม่ได้แน่ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเรื่องราคามา ให้เรามาชี้แจงทีละคำทีละคำทีละหน่วยงานอันนี้ก็คงจะ ลำบากนิดหน่อยแต่เราก็พออธิบายได้เป็น หลักๆการว่า ราคามันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ประการที่2ราคามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม ความต้องการของผู้ใช้แต่ละหน่วยเพราะว่า เครื่อง จีที200 เนี่ย มันสามารถเลือกการ์ดใช้ได้แต่ราคาก็มีราคาแตกต่างกันไปถ้าจะเอาแบบครบชุดก็ต้องจ่ายเงินสูงหน่อยสำหรับ
กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานถัดมาที่ถูกเพ่งเล็งหลังตรวจพบว่ามีการจัดซื้อเครื่องตรวจสารเสพติด Alpha 6 ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับ จีที200 โดยประชาชาติธุรกิจรายงานว่าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงได้จัดซื้อ Alpha 6 อย่างน้อย 3 ครั้งจาก 2 บริษัทที่มีผู้ถือหุ้นรายเดียวกันและเป็นเครือข่ายนักการเมืองโดยการจัดซื้อครั้งที่ 3 มีราคาสูงกว่า 2 ครั้งแรกถึง 200,000 บาทต่อเครื่อง จึงเกิดคำถามว่าส่วนต่างราคากว่า100 ล้านบาทจะเข้ากระเป๋าใคร แต่นายชวรัตน์ ชาญวีรกูลเจ้ากระทรวงมหาดไทยชี้แจงว่าส่วนต่างราคาเกิดจากการซื้อที่ต่างกรรมต่างวาระและต้องการคุณสมบัติที่แตกต่างกันจึงเดินหน้าสั่งซื้อเพิ่มเติมทำให้นายกรัฐมนตรีต้องสั่งระงับการจัดซื้อไปก่อนเพื่อลดกระแสต่อต้านจากสังคม ผ่านมา1 ปีมีข้อมูลชัดเจนพอที่จะยืนยันแล้วว่า จีที200 เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ลวงโลกแต่การตรวจสอบเอาผิดผู้เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อกลับเงียบหายไปอย่างไรก็ตามการเปิดประเด็นนี้ก็เป็นผลดีที่ปลุกให้สังคมช่วยกันตรวจสอบความโปร่งใสในการจัดซื้อเครื่องมือของรัฐมากขึ้นโดยเฉพาะการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่มักถูกปิดเป็นความลับโดยอ้างเรื่องความมั่นคงขณะที่กรรมาธิการหลายชุดได้ขยายผลไปสู่การตรวจสอบการจัดซื้อ Alpha 6 เรือบินเครื่องบินกริปเพนรวมถึงรถหุ้มเกราะล้อยาง อย่างไรก็ตามต้องติดตามว่าการเอาผิดผู้เกี่ยวข้องจะท่าดีทีเหลวเหมือนการตรวจสอบหลายโครงการที่ผ่านมาหรือไม่ ภักวิภาพรหมเลิศ Voice TV รายงาน